สวัสดีครับท่านผู้ชม กลับมาพบมาพ้อกับคุณตาวิถีไทยอีกเช่นเคยเนาะท่านผู้ชม ท่ามกลางเสียงสกุณา นี่บรรยากาศ มีนก มีอะไรมา บินหากินอยู่แถวๆนี้ นี่นี่นี่ เออ คุณนะ มีนกสีดำตัวหนึ่ง บินมาจับอยู่บนนี่เมื่อกี้นี่ โอ้ คุณตาวิถีไทย มารีวิวต้นไม้แล้ว สงสัยสิบินขึ้นไปอยู่ข้างบนเนาะ ข้างบนต้นมะยงชิดพุละเดี๋ยวดู เอ่อมะยงชิดกับกำลังสิกำลังออกหมากท่านผู้ชมเนี่ยเนี่ย กำลังออกลูกเนาะอ่ามีผล เดี๋ยวก็สิสุกแล้วละนะอ่าได้กินได้กินมากไว้ง่ายไป นี่นี่นี่ได้กินมากนี่นี่นี่ มะยงชิดกำลังเป็นมาก อืม คุณตาวิถีไทยเดินไปเดินมาว่าสิเอาต้นไม้ตัวใดเนาะมารีวิวนี่ อืมก็เลยมาเห็นตัวนี้นี่นี่ มื้อนี้เป็นวันอาทิตย์ วันแห่งโชค วันแห่งลาภ อืม เศรษฐีเรือนนอกกำลังสิผลิดอกเห็นบ่นี่นี่ แทงก้านออกมา คุณตาวิถีไทย คำว่าเศรษฐีเรือนนอก กับเศรษฐีเรือนในนี่มันแตกต่างกันอย่างไรเพิ่นว่าบางคนถามนะ เศรษฐีเรือนนอกก็คือขอบสีขาว สีขาวนี่จะอยู่ด้านนอกเห็นไหมอันนี้เรียกเศรษฐีเรือนนอก ถ้าเป็นขอบสีขาวที่อยู่ตรงกลางใบ ก็จะเรียกว่าเศรษฐีเรือนในนะแตกต่างกันอยู่แค่นี้เองอืม เสียดายที่บ่ได้เอาตัวอย่างของเศรษฐีเรือนในมาให้ดูเนาะก็บ่เป็นหยังอืมเดี๋ยวเมื่อใดที่รีวิว ต้นเศรษฐีเรือนนอกกับเศรษฐีเรือนในมาให้เบิ่ง คุณตาวิถีไทยตัวนี้แห่งเต็กนี่เป็นพุ่มสยายออกมา แล้วก็เกิดลูกลูกนี่ก็ป่งลงไปในดินนะ ช่ำลงไปในดิน เกิดเป็นต้นใหม่ขึ้นมาอืม เศรษฐีเรือนนอกที่คุณตาวิถีไทย ได้มาปลูกนี่มันจะมีอยู่สองสายพันธุ์พันธุ์ใบใหญ่ กับพันธุ์ใบเล็กนี่นี่พันธุ์ใบเล็กคือตัวนี้เนาะนี่ แล้วก็พันธุ์ใบใหญ่อ่าแต่ว่าก็เป็นเศรษฐีเรือนนอกคือกัน อาจจะเป็นใบใหญ่กับใบเล็กเป็นคนละพันธุ์กันอืม มีสรรพคุณทางด้านการ อ่าฟอกอากาศได้ต้นเศรษฐีเรือนนอกนี่ที่คุณตาวิถีไทยอ่าได้มาอ่าแล้วก็ดูในประวัติ ที่คนเคยเขาเขาปลูกก่อน แล้วก็คนที่เขารีวิวใน YouTube ในอย่างเนาะ เป็นต้นไม้ฟอกอากาศเออไม้ประดับ ที่สองคือไม้ประดับสวยงาม เฮ็ดอยู่ในปลูกอยู่ในสปาบ้านพักโฮมสเตย์จัดสวนจัดอย่างนี่ อืม คือเอามาจัดเป็น เป็นสวน งาม อืม ประการที่สามคือเป็นไม้มงคล โอ้ อ่า คำว่าเศรษฐีเรือนนอกเห็นบ่ ปลูกไว้ก็ไกลๆว่าคนที่ปลูกเจ้าของบ้านก็จะ เป็นเศรษฐีส่วนใหญ่สิเป็นเศรษฐีนะ อืม ปลูกไว้นะ อืม มีแนวโน้มว่าจะเป็นเศรษฐีในอนาคต เห็นบ่โบราณเพิ่นว่า เสริมโชค เสริมวาสนา เสริมดวง อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล และกับเป็นไม้เศรษฐกิจ เพราะว่าปลูกไว้เยอะๆนี่เอาไปขายได้ราคานะ เป็นราคาในตลาด ตามท้องตลาดนี่สามารถเอาต้นเศรษฐีเรือนนอกนี่ มาขายได้ อืม เป็นราคา กอใหญ่ๆนี่ โอ้ กอใหญ่ๆงามๆนี่แพงนะ เออ ห้าสิบหกสิบพู้นละ อืม สวยงามเป็นราคาเป็นมงคลเป็นไม้ฟอกอากาศ และกับประการที่ห้า เป็นต้นไม้แห่งการเรียนรู้ เวลาที่ปลูกไว้นี่ อ่า แล้วก็คุณครูก็เอาไปให้นักเรียนได้วาดได้เขียนได้ระบายสีนะ ต้นไม้ เศรษฐีเรือนนอกนี้เอามาให้นักเรียนได้วาด ในชั่วโมงศิลปะ โอ้คัก อ่า นา อาจารย์ที่สอนในมหาลัยก็บอกว่าวันนี้ในวิชาเอกพฤกษศาสตร์เนาะ ให้พวกเธอไปรวบรวมหาข้อมูลเกี่ยวกับต้นเศรษฐีเรือนนอกนะ มา และก็มาเฮ็ดเป็นวิทยานิพนธ์ อืม ใครที่มีข้อมูลเกี่ยวกับต้นเศรษฐีเรือนนอกนี่ไปรวบรวมมาประวัติความเป็นมาเป็นอย่างจังซื่อเศรษฐีเรือนนอก ทำไมเห็นบ่นี่นี่นี่นกสีดำมานี่ท่านผู้ชมเห็นบ่นี่ บินมาเป็นเพื่อนของคุณตาวิถีไทย เต้นไปเต้นมาจอกจอกแจ๊กแจ๊กอยู่แถวนี้แหละนี่นี่นี่เห็นบ่นี่ บินไปบินมาเขาอาจสิ มาหากิน นอนแล้วก็แมลงอยู่แถวนี้แหละนะ อ่าแล้วก็มีเพื่อนๆเขา ฮ้องจอกจอกแจ๊กแจ๊กอยู่ถึงต้นไม้นี่นๆ โอ้โห อยู่ นกกระจอกอันนี้นกกระจอก แต่ตัวนี้บ่แม่นกระจอกตัวนี้เป็นนกสีดำ บินไปบินมา อ่ามาสร้างบรรยากาศให้กับคุณตาวิถีไทย อยู่แถวนี้นะ อืม หลังจากที่รวบรวมมาเสร็จแล้ว อาจารย์ก็ให้โหลดลงใน Facebook ใน YouTube ในเพจในเว็บไซต์เพื่อที่จะให้คนที่อยากได้ข้อมูลเกี่ยวกับต้นเศรษฐีเรือนนอกอันนี้นะ ไปดูได้แค่มีโทรศัพท์มือถือ มีโน้ตบุ๊ก มีคอมพิวเตอร์ และก็มีอินเทอร์เน็ตก็สามารถที่สิโหลดเบิ่งข้อมูลเกี่ยวกับต้นเศรษฐีเรือนนอกอันนี้ได้เนาะ รวมถึงสรรพคุณอะไรต่างๆในด้านเป็นมงคลไม้ฟอกอากาศ ไม้เศรษฐกิจ อืม ไม้แห่งการเรียนรู้ เรียนรู้ครูนักศึกษาเอามาวิเคราะห์วิจัยมาขยายพันธุ์ขายอย่างนี้เป็นต้น เอาแล้วเนาะสำหรับมื้อนี้เอาต้นไม้มงคลที่มีชื่อว่าเศรษฐีเรือนนอกนี่มาให้ท่านผู้ชมเบิ่ง return return ว่าง่ายๆไป <laughs> ต้นไม้อีกชนิดหนึ่งที่เป็นไม้มงคลที่น่าสะนี่น่าจะเอามาปลูกไว้จากกระถางน้อยๆนึงนะอ่าควรที่จะปลูกไว้ประดับประดานประดับบ้านเรือนสวยงามเป็นไม้มงคลอ่าไม้ฟอกอากาศและก็ไม้เศรษฐกิจอย่างนี้เป็นต้นเนาะท่านผู้ชมเนาะเออไม่ควรมองข้ามนี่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 ปลูกไว้จากกระถางน้อยๆก็ดีนะคนที่เห็นคนที่พบคนที่เจอก็รู้สึกสดชื่น มีแฮงเวลาที่ได้ดูอะไรที่มันสวยๆงามๆเอาละสำหรับวันนี้พระเอกของเรื่องก็คือเศรษฐีเรือนนอกครับท่านผู้ชม